สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล พี่บ่าวบอกว่าเจ๊ ตำส้มตำให้กินน้อยว่ะ นี่ค่อยก็จะหาวัตถุดิบก่อนนะคะ คือกระถิน เราจะตำ ตะไคร้กินกัน ตำหัวซิงเคอ แต่เราต้องหา วัตถุดิบก่อน หาเม็ดกระถินก่อนนะคะ เราก็ เดินหากันเลย นี่ เราก็ มาหาวัตถุดิบ ตำตะไคร้ กับพี่บ่าว หาแต่แนวกินเนี่ยละพี่น้องเอ้ยหาตำเมียงตำหมากฉลองหมื่นซับ นี่ อยู่แบบบ้านๆ ไม่ต้องเลิศหรู มีหยังก็กิน บ่มีก็บ่ต้องกิน นี่ โอ้ เอฟ ซี หัวซักหัวความแล้ว โอ้ เอฟ ซี นี่ นี่ นี่มะเขือพวง แม่พี่เอก เราก็ มาเก็บกันเลย ไปกินกับ ตามตะไคร้ พี่บ่าว พี่บ่าวอยากกินส้มตำ ขอมาเราจัดให้ โอ้ย เอฟ ซี เวียนหัวหมดแล้ว นี่ คุณยาย ที่เหมาะตะไคร้ไหม
นายไปแต่มึงมีโว ว่าแต่ยายของมีบีกี่ คนยายบีกี่ตารนากี่ประเทวเลย
ฮะ
เออ
โอ้ตะบุดิเซ็กกันนะนายดึงโจ้หนเด้อ
อีโรถนี่ตกที่ที่เป็นล็อกไอ้เด็กยี่โรถยี่มันกี่อยากเกยังกี่เดี๋ยวกี่เพลง
ขอต้นกะเพราคุณยายนี่ กะเพราคุณยายเต็มเลย ข่อยก็มักปลูกเด้พี่น้องเมื่อวานนี่ก็ไปขอ ข่าบ้านพี่บ่าวกับแม่พี่บ่าว เอามาปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินได้
กีตนากี่ฮะเป๊ะตัว กี่ไปจงกีตนากี่
ติรนาที่ญะดงอะไรหรือว่าข้างนอกคุณยาย
ต้องมีบี้กี่เดบ่ฟาบี้กี่เด
ยืมยืมมีดหน่อยนะ ยืมมีดไปผ่าเอาหน่อยนะ
อืม
เราก็ ไปต่อหลังจากที่ เก็บกระถินก็หาวัตถุดิบ ไปขอตะไคร้ก่อนนะคะเนาะ ไปขอตะไคร้ก่อน ไปขอตะไคร้บ้านอื่นก่อน คุณยาย ขอตะไคร้หน่อยเด้อ นี่ ก็มาเอาตะไคร้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ